สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวอู่ช่างนัทครับ มาหาถ่ายคลิปรถดั้มให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอ้โห คันนี้ล้อสวยมากเลยดูดิ โอ้ ใช้ขอบเท่าไหร่ไปเนี่ย ขอบ16ครับ โอ้โห ยางใหญ่เบิ้มเลยดูดิ คันนี้ก็จะเปลี่ยนล้อใหม่ครับ นี่คือล้อหน้า นี่ฮะ สุดยอดเลย ยางใหญ่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ นี่ครับ จะใส่คันนี้ฮะ นี่ รถดั้มครับ เป็นรถดั้ม แบบเล็กๆนะฮะ แต่ล้อเขานี่ใหญ่มาก นี่ครับ คันนี้เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนล้อนะฮะ ล้อที่ท่านได้เห็นเมื่อกี้ก็คือล้อของคันนี้ครับ แหม สุดยอดเลย จะพาเพื่อนๆมาชม รถคันนี้นะฮะ ว่าอู่ช่างนัทนั้นเขาปรับแต่งอะไรบ้าง โหแทบจะบอกว่าโมเยอะอยู่ไม่เบาเลยนะฮะ ที่วางแบตเตอรี่ใหม่ แน่ ดู โอ้โห ปรับแต่งเยอะนะฮะคันนี้ ชุดแหนบมี2ตับ ตับบนกับตับล่างครับ ถึงจะดูเก่านะฮะ แต่ถ้าแต่งใหม่แล้ว น่าขับมากครับ รถดั้ม กระจกข้างเขาจะต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ ดูสิ สวยงามมากเลย แล้วล้อหน้าเขาก็จะเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะฮะ นี่ครับ คันนี้ดัดแปลงทำยกสูงแล้วนะฮะ เสริมเก๋งขึ้นไปแล้ว นี่ครับ ใส่ลูกยางเพิ่มเข้าไป ใส่ตัวรองเข้าไป ยกเก๋งให้สูงขึ้น นี่ฮะ ดูครับ เขาต้องเสริมเก๋งขึ้นไปอีก ไม่อย่างนั้นใส่ล้อใหญ่ไม่ได้ครับ ถ้าจะใส่ล้อใหญ่ก็ต้องยกขึ้น อู่ช่างนัทเขาปรับแต่งนะฮะ รถดั้ม ดัดแปลงหลายอย่างเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นชุด ปั๊มยก จะมีชุดปั๊มยก ชุดปั่นไฮดรอลิก โอ้ คันนี้เปลี่ยนหม้อน้ำด้วย ใส่ท่อแทนยางเข้าไปด้วย วิบวับน่าดูเลยฮะคันนี้ อินเตอร์มาวางข้างหน้าอีกหนึ่งลูก โอ้โห อินเตอร์ใหญ่เบิ้มเลยครับ ดูสิ แหม ดูหม้อน้ำอลูมิเนียม สวยงามมากเลย ตัวนี้น่าจะเป็นตัว ปั่นน้ำมันไฮดรอลิกครับ สำหรับรถดั้มนี่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชุดปั๊ม ปั่นไฮดรอลิกนี่แหละฮะ จะยกขึ้นหรือไม่ขึ้นจะยกง่ายหรือไม่ง่ายนี่ ชุดปั๊มนี่ต้องสำคัญเลยนะฮะ โอ้โห น่าดุมากเลยครับคันนี้ฮะดูดิ <laughs> มีเทอร์โบด้วย สุดยอด คันนี้ถึงจะดูเก่านะแต่เร้าใจจริงๆ ต้องแรงแน่นอน ดูฮะ นี่ช่างนัทกำลังทำอะไรเลย คันนี้ยกกี่นิ้วอะยกเก๋งกี่นิ้ว
นิ้วครึ่งครับ
นิ้วครึ่งเนาะ ยกเก๋งขึ้นไปนิ้วครึ่งไม่อย่างนั้นใส่ล้อหน้าไม่ได้นะครับล้อหน้าจะติดนะฮะต้องยกเก๋งขึ้นด้วย รถดั้มนี่ปรับแต่งกันเยอะน่าดูเลย จะเปลี่ยนล้อใหม่ด้วยใส่ล้อหลังใหญ่ ล้อหน้าใหญ่ เฟืองท้ายเขาเป็นเฟืองท้ายใหม่เหรอ
เฟืองใช่ครับ
เขาเปลี่ยนใหม่เลยเหรอ
เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นเต้นครับ
เปลี่ยนเป็นเฟืองเต้น
ใช่
โอ้โห เอาเรื่องฮะคันนี้ เปลี่ยนเยอะอยู่ไม่เบา ให้ดูครับ นี่ เปลี่ยนเฟืองท้ายใหม่ด้วย นี่ครับอู่ช่างนัท ต่อเติมรถดั้ม ทำได้หลายรูปแบบเลยแหละ แต่งแต่ละคันนี่ใช้งบเยอะอยู่ไม่เบาเหมือนกันนะรถดั้มเนี่ยนะฮะ ก็อยู่ระดับเป็นแสนเหมือนกัน ส่วนมากที่เขาใช้รถเก่าเพราะว่า รถเก่ามันลุยงานดีนะฮะ เอ้าอันนี้เขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ด้วยเหรอ
เปลี่ยนครับ
เหรออันนี้คือเครื่องเก่าเขา
เครื่องเก่าครับ
อ๋ออันนั้นคือเครื่องใหม่ อันนี้คือเครื่องติดรถเขา
ใช่ครับ
แล้วเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องของอะไรอ่ะ
ก็ของเอลโบครับมัน ไมตี้ครับ
ไมตี้ โอ้ เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้มันแรงครับ เครื่องเก่าทนไม่ไหว วางสโลว์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ช่างนัทวางใหม่เลยเหรอ
วางใหม่หมดครับสโลลูกเก่าเขาวางอยู่หน้ารถนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็วางใหม่เลย
วางใหม่
ใส่สโลว์ด้วย รถจะได้แรงดีฮะ นี่ครับเปลี่ยนเฟืองท้ายด้วยเป็นเฟืองเต้น โอ้โหสุดยอด ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปแล้วมีคำถามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างนัทเข้าไปตอบให้นะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถดั้มสักเท่าไหร่บางทีมีเพื่อนๆถามมาหลายคนนะฮะ ถามว่า ไอ้นู่นเป็นแบบนู้นไอ้นี่เป็นแบบนี้บางทีผมตอบมาให้ไม่ถูกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนาะถ้าเพื่อนๆคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะพยายามให้ช่างนัทเข้าไปตอบใน YouTube ให้นะฮะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือในเพจนะครับเดี๋ยวจะให้ช่างนัทไปตอบให้นะครับ ช่างนัทเขาก็ เป็นอู่ที่แต่งเติมรถดั้มนะฮะก็คือปรับแต่ง จากรถธรรมดาธรรมดา มาเป็นรถดั้มได้นะครับ ใครที่อยากจะปรับแต่งรถดั้มนี่ก็ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับเบอร์อยู่ในคลิปเลยครับ โทรมาสอบถามช่างนัทดูได้ว่าปรับแต่งแบบนี้ ใช้งบประมาณเท่าไหร่ อู่อยู่ที่ไหนบอกได้เลยครับอู่อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอท่าใหม่ อยู่ตรงข้ามกับวัด ไผ่ล้อมครับ สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เพิ่งมาเหรอไปไหนมาเนี่ยฮะ มาเมื่อกี้เหรอ
มาเลยครับ
อันไหนอันนู้นอันนู้นเหรอ
ครับ
อ๋อเสร็จแล้วนะ เดี๋ยว2 วันจะไปลุยเดี๋ยวขอติดแคมปิ้งไปด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปลุยถ่ายรถดั้มนะฮะนี่นะฮะ ทีมงานของเฮียหมาครับนี่ฮะโอ้โห ล้อก็สวยมากล้อใหญ่ ดู อลังการเลย ขอบหน้าใช้ขอบเท่าไหร่เอ่ยไหนขอดูนิดนึง
คุณล่าด้วยนะ
ขอบหน้าขอบหน้า
เฮ้ยไปไหนอยู่นู่นนะ
ไหนดูสิ ขอบหน้าเป็นล้อ15ครับโอ้ ข้างหน้าเป็นล้อ15ล้อหลังเป็นล้อ16นะฮะ โอ้สี่เส้นนี้ก็หลายตังค์อยู่นะเนี่ยดูดิ
เอาเข้ามา
สุดยอดเลย นี่แหละครับอู่ช่างนัทฮะ แต่งเติม ทำรถดั้ม ปรับแต่งจากรถธรรมดาธรรมดาให้เป็นรถดั้มได้ นี่ครับ ใส่เครื่องใหม่เข้าไป เครื่องเก่าถอดออกครับ เนื่องจากอาจจะเก่าแล้วก็แรงไม่พอนะฮะ เครื่องจะต้องแรงกันนิดนึง วางเครื่องเข้าไปใหม่ ใช้เวลาแต่งเติมนานอยู่เหมือนกันนะฮะเป็นเดือนๆเลยเหมือนกันนะฮะรถดั้มแต่ละคัน ถ้าเป็นอันว่าแต่งเติมหลายๆอย่างเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นเดือนนะฮะ เพราะงานดัดแปลงแต่งเติมเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับ ยกขึ้น เพื่อจะใส่ล้อใหญ่ โอ้โห อันนี้เป็นล้อแม็ก14นะเนี่ย ลายหยดน้ำหรือเปล่าเอ่ยแบบนี้ แม็ก14 5รูครับโอ้โห สวยนะเนี่ย เนี่ยถ้าลายเนี้ยเนี่ยลองหาใส่ดูนะครับใครที่อยากได้ล้อ14เนี่ยสำหรับรถวีโก้นะ ไม่แน่ใจว่ามันจะติดปั๊มดิสหรือเปล่า หรือว่าปั๊มเบรกนะฮะ แต่ถ้ามันมีลายนูนๆอย่างนี้ก็น่าจะติดนะผมว่านะเพราะไม่ค่อยเห็นมีใครใส่เพราะว่าเนื่องมาจาก ตัวเนี้ยถ้าของเอ็นไกอย่างที่ลายที่ผมใส่เนี่ยมันจะเว้าด้านใน ตัวนี้มันจะนูนอยู่ด้านนอกก็อาจจะติดนะฮะ เนื่องจากก็ไม่เคยเห็นใครใส่เหมือนกันโอ้ยดูเลยถ้าใส่ล้อใหญ่เข้าไปในคันนี้นี่โหยบึกน่าดูนะฮะ นี่แหละฮะรถดั้มหนึ่งคันนี้เขาก็แต่งเติมเยอะอยู่ไม่เบาเลยนะฮะ แต่มันสามารถหาเงินได้ หาเงินได้เยอะด้วยนะฮะ เดี๋ยวอีก2 วันครับนะฮะผมจะไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าการทำงานของรถดั้มเขานั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เวลาเข้าไปอยู่ในสวนนี่เขาลุยกันจริงๆ บรรทุกดิน หินทรายได้หมดเลย โอเคครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อู่ช่างนัทนะฮะ ใครที่อยากจะแต่งเติมรถดั้มก็ลองโทรมาสอบถามพูดคุยกับ อู่ช่างนัทดูนะครับ รู้สึกว่าอู่ช่างนัทนี่จะเล็กไปแล้วฮะเพราะว่ารถดั้มจอดอยู่หลายคันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน คันนู้นบ้างคันนู้นบ้างนะฮะโอเคฝากไว้ด้วยครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เอาไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ